สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพ้อกับผมนิกรทั้งสองน้องนะจ๊ะอีกคือเก่านะครับเนาะ นี่พาพี่พาน้องมาเฮ็ดปลานิลนึ่งบักนาวนะครับเด้อนี่ก็สิหั่นเครื่อง ไอ้ไว้ราดเนาะ
หั่นบางๆเล็กๆ
หั่นน้อยๆฝอยๆ
ฝอยๆ
ไว้ผสมน้ำ นึ่งบักนาวนี่แหละราดมัน
มีอะไรบ้างคะมี
มีกระเทียมพริกสดเนาะครับเนาะสิตำแล้วก็
เตรียมไว้แล้วค่ะนี่ค่ะ
กระเทียมบด หั่นฝอยไว้
แล้วก็มีปลานิลตัวหนึ่ง
แล้วก็ ปลานิลเนาะตัวหนึ่ง เดี๋ยวหั่น เครื่องเคียงไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
<laughs> นี่จะหั่นเตรียมไว้
เตรียมไว้ก่อน
ก็กระเทียมเราก็หั่นเตรียมไว้แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะตำน้ำจิ้ม มันไม่เยอะเราก็เลยไม่ปั่นเราก็จะตำเอานะคะ แล้วก็มีปลาเลยจ้ะ หั่นเตรียมไว้ใส่ น้ำจิ้มราดจ้ะเราจะมาล้างปลากันนะคะ ใส่เกลือเยอะหน่อยเพราะว่าจะได้ไม่คาว ทำกินแบบบ้านๆนะคะแต่ละบ้านมันก็ดังว่านะสไตล์ใครสไตล์มันสไตล์บ้านน้องก็จะแบบนี้แหละจ้ะ ใส่กระมังปิดน้ำจ้ะ บั้งปลาหน่อยจ้ะให้มัน บั้ง ให้มันถึงก้างจะได้สวยเอาข้างฝั่งนู้นจ้ะพอแล้ว คนถนัดซ้าย จากทีนี้เราก็จะ จ้ะ ก็นึ่งธรรมดาเนี่ยนะคะเพราะว่าเอารองด้วยใบตะไคร้ เอาไปว่าซิ่งไข่ได้จ้ะเด้อห้องเท่านี้เนาะเดี๋ยวเบิ่งตอนสุกคุณจ้ะ ไม่ทันกันเลยต้องมาตำข้างล่างนะคะนี่เลยจ้ะ ตักเลยค่ะในตำเสร็จแล้วค่ะ จ้ะเรามาปรุงกันเลยค่ะทีนี้ เรามีในน้ำ ใส่ไปเลยจ้ะ น้ำยำนี่แหละจ้ะ ใส่หมดเลยค่ะ เอากระเทียมใส่ไปเลยจากกระเทียมที่บดไว้ อันนี้สูตรบ้านน้องนะจ๊ะก็เป็นแบบนี้นะคะสไตล์ใครสไตล์มันเนาะ ผงชูรสลงจ้ะ หน่อยนึง แล้วก็เอาน้ำปลาใส่ค่ะ เดี๋ยวน้องไปเอาน้ำมะนาวให้นะคะ ชอบเปรี้ยวมากหวานมากเอาเลยจ้ะบีบเลย พริกแล้วก็ตำหยาบๆเองนะคะเพราะว่า แล้วแต่นะเพราะว่ามันทำไม่เยอะน้องก็เลยไม่ปั่น เอาเครื่องนั้นลงไป
ว่าขอโทษขออภัยนะครับ
เอานั้นลงที่เราหั่นไว้นะ
หมดเลยเนาะ
จ้าหมดเลย
เยอะไปอ่ะไม่เยอะ
ไม่เยอะหรอกหั่นเรากินผักจ้ะ โอเคค่ะอย่างนั้นก็รอปลาสุกนะคะ ปลากันค่ะโอ้ปลาก็สุกแล้วนะคะนี่ปลาค่ะเดี๋ยวจ้า เอาจ้ะ ตักเลยค่ะ นี่จ้ะปลาก็สุกแล้วนะคะนี่จ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่จานกันนะคะ นี่ น่าทานมากจ้ะ นี่จ้ะปลาเราก็เรียบร้อยนะคะทีนี้พี่ เราก็มาราดด้วยเครื่องเลยจ้ะ เครื่องราดไปทั่วตัวปลาเลยจ้า มาทานด้วยกันนะคะ ราดให้ทั่วเลยจ้ะ ตรงหนังปลาจะได้ เข้าเนื้อปลา เอากระเทียมโรยข้างบนจ้ะ สะระแหน่ใส่ค่ะ ใส่ตรงกลางค่ะสะระแหน่ใส่ตรงกลางค่ะ จานนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> น่าทานไหมคะ วันนี้ก็บ้านน้องนะจ๊ะก็ทำปลานึ่งมะนาวนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะก็มาทานด้วยกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนะจ๊ะหน่อยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจะได้มีกำลังใจนะคะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกแล้วก็ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ